ให้เช้าแท่งนะเช้าแท่งเย็นแท่งนะ
อะไรนะ เช้าแท่งเย็นแท่ง แล้วบอกไม่สบายเจ็บคอแต่เสียกีเต็ม
เป็นความรู้ใหม่
อะไรยังไง
ใน TikTok หรือใน YouTube ใน Google
เขาว่า
เขาบอกว่าคนที่เจ็บคอและไออะนะ ให้กินไอติม แล้วมันจะดีขึ้น
เกี่ยวอะไรกันว่าไม่สบายไปหาหมอเขาบอกห้ามกินน้ำเย็นไอติมมันก็เย็น
อันเนี้ยกูก็ไม่เชื่อตอนแรกอะ แต่พอกูไปแล้วกูลองกินอะ มันก็ดีขึ้นจริงนะ ไม่เชื่อลองดูคนใน
ยังไง
FC ทุกท่านนะ ลองไปดูใน YouTube หรือวิวใน Google อ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งผมว่าไม่อยากกินไอติมตอนผมไม่สบายนะ แต่ผมต้องฝืนกินนะเพราะจริงไม่ค่อยชอบกินไอติมอยู่แล้ว กินเมื่อให้มันไปประคบเย็นมั้งในประมาณนึงอะนะแต่การอ่านเนี่ยเท่าที่อ่านได้เข้าใจได้อะ เพราะเหมือนว่ามันต่อมทอนซิลอักเสบมันโตอักเสบใช่ไหมเวลากลืนแล้วมันเจ็บใช่ไหม เรากินไอติมเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ความรู้ใหม่เหมือนกันเพิ่งจะรู้เหมือนกัน
ก็เหมือนเวลาเราล้มแล้วมันบวมก็ประคบเย็น
ประคบเย็น
คล้ายๆกัน
คล้ายๆนั้น
เออความรู้ใหม่
แต่มันก็ดีจริงนะ เพราะว่าเมื่อวานไอมากตอนเย็นอ่ะ ก็กินมาแท่งหนึ่ง ก่อนนอนก็โอเค แล้วเมื่อเช้าก็กินไปแท่งหนึ่งก็ดีแต่ตอนเนี้ย ดีขึ้นแล้วแหละแต่ก็กินให้มันนี่ให้มันหายอ่ะ
อืมอีกหน่อยไม่ต้องซื้อยา
ยาเยอะไม่ต้องแล้วทุกวันนี้
อ๋อ
เอาไปดูจริงๆนะ
แล้วถ้าอย่างนี้มันก็รักษาตัวเองก็ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องพึ่งสารเคมีอะเด็ก
ไม่ใช่มันเป็นความรู้ใหม่ซึ่งเราก็สามารถที่จะทดลองได้ไง
ไม่ก็คือเราก็ไม่ต้องใช้ยา เออเหมือนก็เหมือนกับรักษาตัวเอง
ก็ใช้ยาด้วยยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อก็กินอยู่นะไม่ใช่ไม่กินอันนี้ก็กินอยู่แต่เพียงแต่ว่าทำให้มันไม่ระคายเคืองที่คอ
อ๋อ
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อ่าหยดหยดอ๋ออ๋อ
อร่อย
เอออ๋อ
กลับมาก็เลยนะ
เอออ๋อ
หวานเจี๊ยบเลย พอแล้ว